Give away phrasal verb นี้น่าสนใจมาก ๆ แปลว่าอะไรดี สวัสดีครับ คุณพิธานะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง give away ซึ่งเอ่อเป็น phrasal ที่เจอได้เรื่อย ๆ นะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังแปลผิดพลาดกันอยู่ เพราะ give away มันเหมือนแบบประมาณว่าให้เอาไปให้ออกไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย give away มันจะแปลได้เอ่อหลากหลายความหมายเหมือนกัน ถ้าเป็น give แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ away นะครับ มันจะเป็น phrasal verb เนาะนะฮะแปลได้ สอง ความหมายใหญ่ ๆ ความหมายแรกก็คือเอ่อให้ฟรีให้โดยไม่คิดตังค์นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือบางทีแบบไม่ได้ใช้แล้วก็คือให้ให้โดยเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้เก็บตังค์นะฮะก็ประมาณว่าให้ฟรีนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งถ้าสมมติอันนั้นเอาไว้ใช้กรณีเหมือนแบบเอ่อ give away something หรือว่า give something away ก็ได้นะครับ ใช้ฟอร์มไหนก็ได้ อันนั้นจะบอกว่าเอาให้โดยไม่คิดตังค์นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีเหมือนแบบเอ่อ give away someone อะไรเงี้ย อันนั้นจะเป็นลักษณะของการเปิดเผยความลับอะไรเงี้ยนะครับอ่าเอ่อแต่ถ้าสมมติมันกรณีที่เหมือนแบบ give away เขียนติดกันไปเลยนะครับ ไม่ได้เว้นวรรคอันนั้นเนี่ยจะเป็นคำนามนะครับ จะแปลว่าเหมือนแบบเอ่อราคาที่ต่ำมากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบราคาแบบถูกมากๆ แทบจะให้ฟรีเลยอะไรแบบนี้อ่ะเรามายกตัวอย่างกันนะครับ แบบแรกเป็น phrasal verb แบบเว้นวรรคก่อนนะครับเอ่อเช่น I'm going to give all my old clothes to charity อะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบฉันเนี่ยเอ่อเหมือนแบบกำลังจะให้เสื้อเก่าของฉันทั้งหมดนี้เนี่ยกับองค์กรการกุศลโดยไม่คิดตังค์เลยอ่าแบบนี้นะครับ หรืออีกกรณีเช่นเหมือนแบบเอ่อ he gave away our hiding place อะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบเขาบอกเปิดเผยแบบเปิดเผยความลับเปิดเผยเหมือนแบบสถานที่ที่แบบเก็บซ่อนของเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปิดเผยความลับอันนี้ออกไปอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือในบางกรณีที่มันเป็นคำนามแบบเขียนติดกันเลยนะครับ give away เขียนติดกันเป็นคำนาม ก็จะแปลว่าราคาที่มันแบบน้อยมากๆ ถูกมาก เช่น uh, the furniture offered that sofa at uh, given uh, give away prices <laughs> นะฮะก็คือเหมือนประมาณว่าร้านเฟอร์นิเจอร์อันนี้นะฮะก็เหมือนแบบกำลังนำเสนอนะครับโซฟาตัวนั้นเนี่ยด้วยราคาที่เหมือนแบบโหถูกมากในแบบราคานิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอนะครับก็ให้รู้ไว้เลยว่าในกรณีที่ถ้า give เว้นวรรค away กับสิ่งของนะครับมันมักจะแปลว่าให้ฟรีให้โดยไม่คิดตังค์ give เว้นวรรค away กับคนเป็นการเปิดเผยความลับอะไรต่างๆ แล้วก็แต่ถ้าเป็น give นะครับติดกันกับ away เลย ทีนี้เนี่ยจะไม่ใช่ verb แล้วแต่เป็นคำนามนะครับ แปลว่าราคาที่ต่ำมากๆ ลองไปใช้กันดูนะครับ